สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Tofu เต้าหู้อารมณ์ดี แต่วันนี้อยู่ในเกมผี แล้วเราก็อยู่ในเกม Cry of Fear กันอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วเราติดอยู่ที่สวนสาธารณะนี้แล้วเหมือนมันจะมี นะไอ้พวกนั้นอะ มันเป็นปริศนารูปปั้นแล้วก็ทีนี้อีป้ายเนี้ย เนี่ย น้องตัวเนี้ยเขาบอกให้ใช้น้อง แต่ว่าไอ้พวกเนี้ย พวกเนี้ยไอ้เนี่ยเนี่ย มันน่าจะเป็นคำใบ้อะไรสักอย่าง ซึ่งผมอ่านมาสักพักแล้ว ไม่เข้าใจ งั้นเดี๋ยวลองจะลอง ลองดูแล้วกัน จะอยู่ตรงนี้เขาว่างั้นนะ เอ่อ สาธารณะกูสตาฟ ดัลพาร์ค เหรอ อ่ะ ช่างมัน โอเค อ่ะฮะ ไงนะ
Two thousand years later.
นี้มินตี อ่าฮะ ต่อไปก็ อืม เอ่อ เอ่อ อุ๊ย เออ นี่แหละ สรุปก็คือ อ่า เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนแล้วกัน ไปเซฟก่อน ก่อนเซฟก่อนเซฟก่อนทำนานมาก กว่าจะเข้าใจ เยี่ยมปลดล็อกประตูตรงไหน แต่มันทำตกใจตรงนี้สะดุดล้มอย่างนี้อีกแล้ว ตรงนี้เหรอใช่ไหม เอ้ย กุญแจ อ้าว ของเต็ม ไม่อยากทิ้งมีดอ่ะ เราต้องลากันอีกแล้วนะ ลาก่อน กุญแจโอ้โห โอ้ โห โอ้อยากได้ อยากได้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเราไปใช้กุญแจก่อนกุญแจเราต้องใช้ จะโอ้ โอ้โอ้โอ้ ปืนก็ไม่ได้เอาออกมา ปืนอยู่ช่องไหนนะช่องสาม โอ้ลกลกเดี๋ยวเดี๋ยว อืมป้าตัวดักตัวดีเลยตัวดี ไปเปิดไอ้ประตูนั้นก่อน เอามีดมาถือดีกว่าปืนปืนกระสุน เออ ไม่ใช่กุญแจ เออกลับไปเก็บไอ้ปืนนั้น มันคือ sniper ป่ะ ใช่ไหมใช่ใช่แหละ ป้าอย่าด่าอีกนะ ผมอยากใช้ปืนแล้วนะ โอ้โห ชิปโอ้โห มาซูมยังไง โอ้ กั้นหายใจ อ่า โอ้โหแจ่ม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  อย่าดักขอร้อง ขอบคุณครับ ต่อไปต่อไปต่อฮัลโหลฮัลโหล ปืนเราควรเซตไว้ช่องใจง่ายไหม ไม่ต้องก็ได้มั้ง คงไม่ได้ใช้บ่อย คง อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  ลองของลองของหน่อย ลองของ อืม โอ้ ตัวอะไรอะเตียงเหรอ เตียง เสียงอะไรอะ ไม่ใช่อยู่ข้างๆเหรอ อยู่ข้างบน หลอนหมดละไป เอ่อ ไปซ้ายก่อน อ่าฮะอันนี้คือกระสุน กระสุนสไลเฟิลสไลเฟิลคือกระสุนไรเฟิล นี่ใช้คีย์การ์ดโอเค โอ้โหประตูโดดมาไม่ได้เลยเนาะ มีประตูไว้ทำไมวะน่ะ อืมเข็มกับหืม โอ้ เอาใช่ไหมล่ะ เอาใช่ไหมล่ะ หืมอืม ตุยไปซะ มีอีกเหรอ มีอืม ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนู่น ดีๆแซมมอน อืม โคตรแจ่มแต่ยิงยากยากยาก ไปเลยโอ้โหแล้วไปทางไหนอะ ทางนี้ล็อกโอเคงั้นไปทางนี้ โอเคไม่จุด save เจอบอสอีกวะเนี่ย ที่ save หน้าประตูเลยเข้าไปมีเจออะไรไหมครับเข้าไปเจออะไรไหมครับเข้าไป โอ้ อ๋อ อ้าวแต่เรายังไม่ได้เข้าประตูข้างหลังนั่นเลย โอ้ยเดี๋ยว เออถ่ายรูปถ่ายรูป กดผิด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 ไงก็เอ้ยจะตะ อืม อืม โอ้ ล็อกไงอ่ะ
Hello?
ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
I can't hear you.
ผมไม่ได้ยินเลยใครอ่ะ นาย อยู่ไหน
How did you get my number? Can you help?
รู้พวกผมได้ไงเนี่ย ช่วยผมหน่อยได้ไหม
What the hell is going on in this town?
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้เนี่ย อ่าอะไรหลังคาวะ
What? You're up on the roof?
ฮะ อยู่ หลังคาเหรอ
I can't hear what you're saying.
ฉันไม่ได้ยินเลยนายพูดเธอพูดอะไรอ่ะนายเธอคุณ
Hello? Hello? Are you still there?
สักอย่าง ฮัลโหลยังอยู่ไหม
Ah, shit.
Shit มีเข็มให้ก็ดีใช้ใช้ดีกว่า อือ อืม โอเค ตรงนี้ทำไว้ทำไมเนี่ย อ่าฮะ แล้วให้เราทำอะไรมาทำไมเนี่ยตรงเนี้ย นี่กดได้ไหม โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โอ้พังพังพัง โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ใช่ เอ้ย ห้องนี้เหรอ อ๋อ โอ้ เอ้า reload ทิ้งอีกแล้ว อืม สองตัวเลยเหรอ มีอีกไหม ต้องมีอีกนะ โอ้ โอ้ยสเตโอ้โห โอ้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  โอ้ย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  อ๋อกู reload ทิ้งอีกแล้ว โอ้โหมีอีกกี่ตัวเนี่ย พอเหอะ มีอีกเหรอ โอ้ พอไหมเยอะเกินไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ กากบาทนี่คือจุดที่พวกนั้นอยู่เหรอ เอ่อเป็นคนหลงทางง่ายแล้วมีแผนที่ก็หลงอยู่ดีอ่ะ ช่างมันแล้วกัน เอ่อ เรามาหาอะไรนะคีย์การ์ด อืม ไปได้ไหม ไปไม่ได้ อ่าฮะ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ทางไปต่ออยู่ไหน ติดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่เหรอ มีอะไรบล็อกเอ้าแล้วไปยังไงอ่ะ ไปยังไงอะครับ ทางนี้เหรอ ก็ไม่ได้ อ๋อนี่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  อ๋อ ต้องอ้อมตรงนู้นมาแต่มอนโดดข้ามตรงนี้ไม่ได้โอเค อืม make sense make sense ประตูล็อกมีกุญแจไหมไม่มีอีกโอ้ ต้องหากุญแจอีก ถามจริง กุญแจอยู่ไหนอ่ะ พั่ว อ่ะ พั่ว เอาไปทำอะไร ผมไม่มีพวกนั้นแล้วมั้ง เอาพั่วไปทำอะไรนี่ เนี่ย อะไรอ่ะ สุนปืน เหรอเพราะว่ามีให้จุดมีให้ขุดอีกเหรอมีจุดอะไรวะ อืมเอามาถือไว้ก่อน เอ่อ อ๋อกระสุนอีก โอ้กระสุนปืน <laughs> เข็มฉีดยา ร้อง อืม เอออ๋อมันคือ mark จุด สำหรับขุดป่ะ เออแล้วเราขุดตรงไหนไปแล้วมั่งอะ ตรงเนี้ยแล้ว เนี้ยแล้ว แล้วกูยังว่า ยังว่า หนึ่งสองมันมีไปทางข้างนอกด้วยอะ ข้างนอกปะ ข้างนอกมันเป็นกำแพงอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราขุดไปแล้วกี่จุดอะ หนึ่ง เอ่อ สอง อ๋อนี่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 ตาม map จริงตาม map ตาม map รถ map ตาม map ไปตาม map ไป กระสุนไหนกุญแจกู สาม เออ เออ เหมือนจะมีข้างนอกด้วยปะถ้าจะไม่ผิด เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ <gasps> กุญแจ เดี๋ยวขอไปขุดให้ครบก่อนไหมไม่ต้องก็ได้มั้งเอากุญแจไปเลยก็ได้มั้ง มัน ไหนอะโอ้โหเจอกุญแจแล้วมาเลยนะก็ไม่มีแล้วมั้ง ทิ้งไว้ก่อน เออแล้วก็ใช้ มา อืม ตายไปซะ แล้วมันคือกุญแจของอันไหนมันไม่ใช่ของอันนั้นนะอันนั้นมันต้องใช้คีย์การ์ด ฉัน ไหนโอ้โห อย่าอย่าอย่า อืม ของอันนี้เหรอ อ๋ออันนี้มันโดนบล็อกแล้วประตูไหนล็อกอะ ประตูข้างนอกเหรอ ลืมลืมหมดแล้ว ว่าจะหาหลุมอยู่แต่ไปหลายหลุมเลย อันนี้ใช่ไหม อ่าฮะขอกลับไปเก็บอันนั้นก่อนได้ไหมเผื่อใช้อีก เดี๋ยวกลับมาแล้วมันหายอ่ะ เทนพวกเทน ตอนนี้กระเป๋าเราว่างไหมไม่ว่าง เต็ม ผมหามีดไม่เจออ่ะผมทิ้งมีดไปตรงไหนนะ เออ เชี่ยหายแล้ว งั้น ก็ไปเอากระบองได้ปะ
One hour later.
เนี่ย มันยังอยู่ที่เดิมอ่ะแต่ มีดมันหายไปแล้วว่า มาใช้ไปก่อน ใช้ปืนเดี๋ยวกระสุนหมดเดี๋ยวแย่แย่แน่ๆถ้ากระสุนหมดถ้าไม่มีอาวุธ ที่ใกล้
Five minutes later.
กลับมาแล้วถึงแล้ว เข้ามาในตึกอีกแล้ว เออ ฮะ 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 เสียงไอ้เตียงเหรอ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้สักประตูหนึ่ง เสียงไอ้เสียงเออขอไอ้เตียงไม่ใช่เหรอ โอ้นี่เข้าได้ อ้าวชิบหายละ ออกไปข้างนอกด้วยเหรอ อือฮึโอ้เกือบตก อ่าฮะแล้วไงต่อ เราต้องหาผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมที่เขาบอกเขาอยู่บนเนี่ย โอเคเราต้องโดด ฮึบ yeah ขึ้นไป ไม่รู้จุดหมายปลายทางเลยตอนนี้ yeah โอ้ยเดี๋ยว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  อ้าวกระสุนหมดโอ้โห แย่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  อืม เอาได้ไหมเราอ่ะ ตื่นนะ โดดโอ้ยวิ่งวิ่งต้องวิ่งโดด อืม โอเค อืม อืม มาเดี๋ยวว่า ส่วนจัดการ ผมวิ่งโดดอีกแล้ว เดี๋ยวว่า มันกระเด้งมุม เออ เริ่มไกลเลยเอางั้น ไว้ไปลุยข้างบนนั้นต่อ part หน้าแล้วกัน เหนื่อย ขุด ต้องขุดแก้ปริศนาอะไรไม่รู้เยอะเลย part นี้ โอเคไว้เจอกัน part หน้าครับ เจอกันใหม่นะครับผมเจอกัน part หน้าครับ ผมทุกคนที่คอยชมคอยดูช่องคอยดูคลิปผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อืม